ติดดินครับพี่น้องทางนี้ อู้เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นั่นเด้อนะ ขี้ฟานบ่ครับหรือว่าหมูป่าแต่ว่าต้นกล้วยฝั่งนู้นครับพูดอะ ลาบเป็นหน้ากอง <laughs> ตรงนี้ก็ บ่ต่างกันพี่น้องเพิ่งแนวตรง โอ้บ่เป็นทางแล้วเดี๋ยวไอ้ ไอ้กบบอกว่ามันแก่ใช่ไหมตัวแรกกับพี่น้อง ว้า หอมแก้มจากบาทเนาะพี่น้อง <laughs> เบิ่งครับพี่น้อง อยู่ท่ามกลาง ฝูงบิน โอ้อลังการดีนะครับ
เบิ่งเอาครับ คนบ้าบ้าหลายเติบแต่ว่าครับ
สวัสดีพี่น้องเมื่อนี้มานำเพิ่งนะกะ มาไอ้กบสองคนคือเก่าแต่มาไกลอย่างคักเลยนะครับขี่รถมาโอ้หลายสิบกิโลนะ ยังบ่มีตัวเพิ่งเลยครับแต่มาตรงนี้มาเห็นแล้ว เนี่ยเนี่ยอย่าเฝ้าไปเด้อหัวหน้า <laughs> เนี่ยครับกินสอนอยู่ในป่านี่นะพี่น้อง นกเด็กนกเด็กนกเด็กอยู่ทางในนั่นนะครับ นะ เดี๋ยวลุ้นกันโอ้ไปแล้ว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 เรียบร้อยครับ ไปแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวดูอีกครับเอาชัดๆเด้อพี่น้องทำตัวกันไป หวังว่าจะมันหังใหญ่ๆ เจอตัวแล้วก็ ลองตามลงไปดูก่อนพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับเนี่ย เดินลงมาก็เริ่มเห็นตัวแล้วเนี่ย นั่นนะ ไป หวังว่าจะฟุก เอาได้เด้อ อันนี้ได้มุ่นแต่เช้าเลยพี่น้อง โอ้ เบิ่งโลดครับ เบิ่งโลด เบิ่งเอาโลด อยู่ในนี้วะ เฮ้ย โอ้หกเถอะเนาะบุญพี่น้องได้มุ่นไปนี่ด้วยเลย ตาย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  มุดป่ามาเลยพี่น้องในที่สุดมาเห็นผึ้งลายอยู่ถึง กระเดาต้นนี้นะ พุ่นเด้อครับพุ่น เห็นบ่ล่ะ นั่นแหละครับนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวกล้องส่องทางไกลซูมให้บ่ ได้สำนี้พี่น้องจากงอนจากเกียร์หนาลื่นตื้นเลย โอ้หางแรกของเราครับ ตามมาถึงสิบนาทีครับ เดี๋ยวเอื้อนายกบมาเบิ่งก่อน จัดไป เอื้อนายกบมาเบิ่งแล้วหางนี้เราตัดสินใจบ่เอาเด้อพี่น้องไปเดี๋ยวไปเบิ่งหางใหม่นะครับ หลังจากเจอเพิ่งหางแรกเราไม่เอานะพี่น้อง เอากลับมานำกันใหม่ครับมาพอกินเกสรอยู่นี่นะ สายแล้วก็ยังกินอยู่นะครับ อยู่ในนั้นเด้อนะ ลุ้นกันเบิ่งครับ หวังว่าจะเห็นเด้อทางนี้ก็ได้ดูตัวแล้วเหมือนผึ้งจะลงไปนี่เด้อพี่น้อง ลงไปทางนี้นะครับเดี๋ยวนำไปเบิ่งกัน รู้แม่นแท้บ่ ดูตาเปล่าอยู่นะครับบอกก็ชัดเลย แม่นบ่เนาะบ่เนี่ย เดี๋ยวลุ้นกันเบิ่งครับ หาไปนำกันเนาะ โอ้นำไปนำมาพี่น้องมาเห็นแล้วผึ้งอะงึดไหล ผึ้งแนวตรง โอ้บ่แม่นเป็นทางแล้วดิไอ้ ไปครับทางนี้บ่ได้คือกัน มาหาผึ้งแล้วเห็นแบบนี้เฮ็ดจังไดพี่น้อง เป็น ขี้ฟานบ่ครับ หรือว่าหมูป่า แต่ว่าต้นกล้วยฝั่งนู้นครับพูดอะ ลาบเป็นหน้ากอง ตรงนี้ก็ บ่ต่างกันพี่น้อง โอ้ย ไปเถอะไอ้ผมบ่อยู่แล้วเนี่ย โอ้ยพามาอย่างตรงนี้ อันตรายครับจัดไปมันนำผึ้งเส้นใหม่แล้วพี่น้อง ผึ้งหางเมื่อกี้นี่โอ้ยทั้งผึ้งทั้ง รอย คชสารนะครับ <laughs> ขนลุกขนพอง หักต้นกล้วยแล้วนี่ระนาดใหม่ๆเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับจุดนี้สิพอบ่มีตัวอยู่เนี่ย นี่เลยครับ จัดไป นำผึ้งมาพี่น้องมาเจอรอยช้างอีกแล้ว โอ้ย ไปตรงใดก็มีพูดป่าลูบไปพูด ทางนี้ก็ลูบไปนั่น โอ้ ไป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  โอ้ นำผึ้งมาตอนนี้ยังบ่เห็นนะพี่น้องมุ่นเข้าป่าใดก็มีแต่หอยช้างว่ะ แถบนี้ <laughs> ตาย เดี๋ยวดูตัวอีกก่อนครับ มาจุดนี้เห็นมันลงอีกนะน่าจะมาใกล้หังมาแล้วพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งก่อน ลมพร้อมป่ะเนี่ย โอ้แดดก็ฮ้อน ได้บ่เนาะเพิ่งมื้อนี้ อ๋อต่ำลงไปพุ่นเนาะบัดเนี่ย เบิ่งก่อนครับตอนนี้มาตามผึ้งหังที่สามอยู่พี่น้องอาจจะมีหังที่สี่หังที่ห้าหังที่หกแต่ก็ยังบ่รู้ว่าสิได้ ไอ้กบกำลังส่องอยู่ มีอยู่โซนนี้สั้นวะ ผมเห็นอยู่เทิงพุ่นเด้อเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะได้จากหังบ่มื้อนี้ <laughs> ไป เดี๋ยวพาขึ้นไปดูหังนี้ก่อนพี่น้อง อยู่เทิงเนินหญ้านี่ ไอ้กบนำขึ้นไปแล้ว โอ้เดินยากจ้ะส่องดูเห็นมันขึ้นมาจากนี่นะครับฮะ
งาไม้ล้มแซมเพิ่งเกยไหมเพิ่งเข้าแล้ว
ห้อย งาไม้ล้มส้นวะ เพิ่งเก๋ส้นวะ
โอ้ยทุกคนจนแล้วพ้นทุกชีวิต
ซื้อได้เลยครับ
เนี่ยยืดเบิ้งเดินขึ้นไปน้อยนึง ขึ้นบนหลายไทย เก็บงาไม้เข้าๆนะ
เสียวะ
ไปหน้าเขียวพูดอะ เบี่ยงมาทางซ้ายนี่เบี่ยงมาทางซ้ายอย่าเข้าไปให้นะ
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวพวกหินดึกก็เป็นเนาะ
ผมบ่เห็นครับไม่ โอ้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 น่ะ อยู่กับต้นมัน
ฮะ
บุกแกหัวน้ำสดจุ้มกุ้มเลย
โอ้ยกินก่อนอะไรนี่
ติดดินครับพี่น้องทางนี้ อู้เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นั่นเด้อนะคัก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  อู้
โอ้บอกอันเด็ดแตกแล้ว
ฮะ
แตกไว้แท้
ผมก็ตกใจเบิด
แตกตู้
นึกว่าเพิ่งแตกมาตรวจ
คือติดคนไว้
มีอย่างบ่ล่ะนะ
ขวดโอ้โหขาวเต็มๆเลยครับ
ไอ้คือว่ามันแก่
สวยงาม แนวครับลังนี้ โอ้หมานให้จะ ครั้งแล้วตั้งแต่เช้ามาครับ
ไอ้กบบอกว่ามันแก่ใช่ไหมตอนแรกกับพี่น้อง
สวยจนเฉย
เอา คบกับจุดมัน <laughs> ตอดแล้วพร้อมแล้วครับ ตอดไอ้กบเลยเด้อพี่น้อง
เราอย่าเราอย่าไปกลัวครับ
ผมกลัวแล้วสุดร้อยอ่ะ
หมดร้อยยี่สิบสามสิบนี่แหละ
เบิ่งครับ อันนั้นใส่จัดเต็มเลยครับเพิ่งตอดครับอันนี้บได้ใส่เพิ่งบตอด อู้น้ำหมดพี่น้อง
โอ้ประจำแล้วครับ
โอ้ ทางนี้ขออนุญาตนอนเอาด้วยครับ โอ้ย นำมาจนว่าบ่ายเห็นเพิ่งมาหลายหัง บ่ได้จากเถียมาได้หังนี้แหละพี่น้องงามหลายคัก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  ว้า หอมแก้มจากบาทเนาะพี่น้อง
อิว
เบิ่งครับพี่น้อง อยู่ท่ามกลาง ฝูงบิน โอ้อลังการดีนะครับ
เบิ่งเอาครับคนบ้าบ้าหลายเติบเถอะครับ อย่าไปเชื่ออะไรนะครับ
กำลังสิตัดเอาหางนี้พี่น้องไอ้กบมองเข้าไป อยู่นั่นแม่อีกไหมหางหนึ่งอ่ะ นั่นน่ะเห็นบ่ มือเห็นกระสังนะครับ <laughs> โอ้พกได้อีกหางที่สองว่ะคัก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 จัดไปเดี๋ยวเอาหางนี้ก่อนคือไปตัดเอาหางนั้นนะครับ โอ้ย หางนี้ติดพื้นนะพี่น้อง ของแท้ของแท้ โอ้ม เจาะเจาะก็ว่ากันลี่ล่า
เอาครับผมหลังนี้ถึงขั้นได้นั่งตัดครับยืนตัดไม่ได้สักนิดเลยครับ
ว่าสินอนพุ่นเหรอครับตอนแรกอะ กัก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 
ถ้าน้องหนุ่มจะนอนมันก็ดูน่าเกลียดเกินไปครับ ถึงขั้นนอนตัดครับ เข้ามาในแท้เออไปพอดี
ทางนี้มันเป็นเกสรเนาะครับ
แมน
น้ำบ่ใหญ่เด้อนะ
แมน ได้น้ำเต็มเต็ม
โอ้
ผมพิษ
อ่า จะขมหรือหวาน
ถึงขั้นไม่รู้เรื่องแล้วครับชิมน้ำหวานครับ
โอ้สามตัวนี่หลับดิวะ จับนิ่งเลยไหม เอาน้ำจิตหนึ่งครับ อ้าว อันนี้ไปให้ไอ้กบเฮ็ดขี้เพิ่งนะครับ ถ้าอยากได้ขี้เพิ่งก็ไปสั่งเอากับไอ้กบเด้อครับ
หมูมีครับหมดครับ ขายหาขายไม่ทันครับ
ไม่มันจะต่อยผมแล้วจิเนี่ย
ปั่นไปแต่พุ่นนั่นล่ะ โอ้ชัว โอ้งานบุญงานนั้นนี่ลังมาเอากันจังเลยมาจากว่ามีละ มันก็บ่อย่างแค่เที่ยเลยขี้พึ่ง แห่งได้น้อยเดียวนึงเอาไปแต่ละเที่ย
หางมันใหญ่เลยพี่น้องตัดคอนแบกเล่นไปบ่ได้ครับ มันสิเหีย โอ้ครับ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 
ภาพครับ ปานเล่นเฮียน้อยครับ
อู้ได้ตัวอ่อนงามๆครับ ขอไปขายด้วยครับเดี๋ยวว่ากันนะครับ คักพี่น้อง โอ้
เอาผม
โอเคครับ
<laughs>
เอาก่อนเลยเอาเอา
เอาผมลุ้นหลังสองกันครับ
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปหาหาหางต่อไปเด้อ ไม่รู้ว่าสิพอบ่ ไอ้เลาะกลับบ้านแล้วล่ะ ถือว่าโอเคแล้วนั่นได้หางนี้เราจะต้อง ไปหาใบตอง โอ้คักคักคักเอาคักกับยังคัก เดี๋ยวเบิ่งหางน้อยก่อนพี่น้อง เป็นตาเอาบ่เนี่ย ครบก็ได้ ครบบ่ได้ โอ้มัน หวักตำแยล้วนๆด้วยนะ อันนะ โอ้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 
อยู่ไม่อยู่กันแล้วแต่เจ้า
โอ้ หางน้อยบอกครับไปไปหาหางต่อไปดีกว่า ตอนนี้มาหาผึ้งอีกนะครับก็นำอีกเส้นหนึ่งมาเจอแล้วแต่คาดว่าจะต้อง ทางน้ำยากพี่น้อง พูดหน่อยครับ ดำๆกลางจอนั่นเด้อผมไม่ได้เอากล้องใหญ่มา โอ้ผมรู้ว่าพอดีบ่นะแต่น่าจะขาวอยู่นะครับ จากการประมาณเนาะกะเอา โอ้คืออยู่กันน้ำวะ เฮ้ย ไปเดี๋ยวเลาะดูอีกครับเผื่อมีหังซ้อนกันนะ เดี๋ยวคุยกับไอ้กบก่อนว่าจะ เอามือนี่บอก <laughs> จัดไป ไปพี่น้อง
ลม ลมแล้ว
<laughs> ทางนี้สรุปว่าเอาเด้อขำกระสางก็ว่าผู้เด้อมัดอยู่ผู้เด้อ <laughs> ค่อยเบิ่งครับให้ผมทางน้ำก็สองทุ่มครับกลับบ้านนะผมทางน้ำมา <laughs> ไปเดี๋ยวลุ้นกันขาวบวกขาวจัดไป จัดครับพี่น้องทางนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว บกลับบ่ได้แล้วครับแรงแล้ว หาส่วนจะเห็นเพื่อนก็ได้
โอ้
น้ำอีกต่างหาก
แรงบ่เนาะ บ่ใหญ่เบาเลย
จัดไปครับ เพิ่งไกยอนแล้ว อู้ดะหางใหญ่กว่าเก่าพี่น้องโอ้ได้หลายกว่าเก่าด้วยนะฮอ <laughs> ทางน้ำทางน้ำ <laughs> อู้ยาบแบบยาบเลย จุดควันแล้วพี่น้องย่านผึ้งแตกต้องได้ทางน้ำนะครับ ดูนะ ขึ้นไปแล้วนะครับ
ต้องยานเสกครับเสกครับ
มีแต่น้ำบ่เนี่ยโอ้ยตาย เลี้ยวง่ายบ่เนาะ อยู่กับผึ้งแล้วพี่น้องตอด เฝ้าตัดนะครับ ตอนเดียวได้บ่ครับเนี่ย ไอ ตอนเดียวได้บ่ โอ้ยจะเคลียร์อย่างเดียว มองฮอดบ่เห็นบ่เนี่ย มัวเด้อ เออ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  โอ้ย โอ้ยสัมบูมี ผสม อดถึกเพิ่งตอดเลย โอ้ย โอเคพี่น้องหางที่สองนะกลับบ้านแล้วล่ะบอกเลยว่ายับนะครับ แตกมาก่อนถือควันนะ น้ำก็สัมบได้นะแต่ได้ตัวอ่อนมาอยู่นะครับเนี่ยแต่ตรงนี้น่าจะเก๋แล้วน่าจะใช้บ่ได้แต่ก็ใช้ได้อยู่ตรงนี้นะอันนี้ก็ต้องเอาไปไอ้กูบอกว่าไปเบิดจะได้หาหางใหม่ได้ง่ายๆนะครับ ขอโทษหลายๆที่ต้องเอาเบิด ไปโอเคคลิปนี้สั้นๆพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับ เดี๋ยวจะได้ยังจะถือต่อดีบวกกะลุ้นไปนำกันนะครับ ลาไปก่อนมื้อนี้สวัสดีครับ